สวัสดีครับ สุภาษิตบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบสอง บอกว่าหัวใจที่ชื่นชมยินดีนั้นเป็นเหมือนยาที่ดีเลิศให้แก่ชีวิตของเรา ผมอยากจะหนุนใจพี่น้อง ถ้าเราทั้งหลายมีลักษณะชีวิตที่ดีเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี ใช้เวลาในการหัวเราะในการเล่นสนุกบ้างนะครับ พี่น้องแล้วก็เหมือนกับรับยาที่ดีเข้าไปในชีวิตของเรา จะช่วยทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรง ทางด้านวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นั้นค้นพบว่าเมื่อเราหัวเราะอย่างจริงๆจังๆนั้น มันจะทำให้ระบบภูมิต้านทานในชีวิตของเรานั้นมันแข็งแรงขึ้น การหัวเราะนั้นจะทำให้ความดันของเราลดลง การหัวเราะนั้นจะไปกระตุ้นสมองด้านขวา ซึ่งจะทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ แล้วเราสามารถที่จะตัดสินใจในชีวิตได้อย่างดี การหัวเราะ อยู่เสมอหัวใจที่ชื่นชมยินดีนั้นเป็นเหมือนกับ ตัวที่ไปกระตุ้นทำให้เกิดมีสารเคมีในร่างกาย ซึ่งไปทำให้เกิดความรู้สึกสงบ นอนหลับได้ดี คนในโลกมากมายนั้นนอนไม่หลับปัจจุบันนี้เขาไม่มีแรง แต่ถ้าเขาเรียนรู้ที่จะหัวเราะอยู่เรื่อยๆ มีความชื่นชมอยู่เรื่อยๆนั้น เขาก็เหมือนกับรับประทานยาที่พระเจ้าให้มา เขาไม่ต้องไปทานยาที่มาจากใบสั่งของแพทย์ แต่เขาจะสามารถนอนหลับได้อย่างดี และชีวิตของเขาจะแข็งแรงนอนหลับได้เหมือนกับเด็กเล็กๆเลยนะครับ พี่น้อง ผมอยากจะเขียนสั่งใบสั่งยาให้ ก็คือยาแห่งการหัวเราะและชื่นชมยินดี ขอพระเจ้าอวยพรครับ